ZEUS เทพเจ้าสายฟ้า ตามตำนานกล่าวไว้ว่าเป็นบิดาแห่งเทพและมนุษย์ เป็นบุตรแห่งโครนอส เทพแห่งกาลเวลา มีสัญลักษณ์คือสายฟ้า มีพี่น้องคือโพไซดอนเจ้ามหาสมุทร และเฮดีส เจ้าแห่งนรก ในศึกระหว่างไททันและลูกครึ่งเทพ โครนอสได้ตื่นจากขุมนรกและได้ต่อกรกับลูกครึ่งเพอร์ซิอุส มากับม้ามีปีก และหอกของเทพเจ้ามหาสมุทรโพไซดอน เพอร์ซิอุสได้ตัดหัวของเมดูซ่าเพื่อใช้ปราบไททันโครนอส